สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ 17 ตุลาคม 2567 18:45 น.ครับ นำข่าวกระทรวงการคลังมาเล่าให้ฟังครับ แนวทางการจ่ายเงิน10,000 บาทตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ รอบการจ่ายเงินซ้ำครับไปชมไปฟังรายละเอียดกันครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวทั้งหมดจาก Facebook เพจกระทรวงการคลังครับ ได้ขึ้นข่าววันนี้ 17 ตุลาคม 2567 พาดหัวข้อข่าวว่า แนวทางการจ่ายเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการรอบการจ่ายเงินซ้ำ รายละเอียดครับนายพรชัยถีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ 25 26 27 และ 30 กันยายน 2567 กระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางได้จ่ายเงินให้กับกลุ่มเป้าหมายตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ เรียบร้อยแล้วซึ่งสามารถจ่ายเงินให้ผู้มีสิทธิ์รวมทั้งสิ้นจำนวน 14,438,628 ราย จ่ายสำเร็จจำนวน 14,057,341 รายจ่ายไม่สำเร็จจำนวน 381,287 ราย โฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่าขณะนี้มีจำนวนผู้พิการ ที่ยังไม่ได้รับการจ่ายเงินเนื่องจาก ยังไม่ได้ทำการต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการ หรือยังไม่ได้ทำบัตรประจำตัวคนพิการให้สมบูรณ์ รวมทั้งผู้มีสิทธิ์ที่กรมบัญชีกลางยังจ่ายเงินไม่สำเร็จ คงเหลือจำนวนไม่มาก ดังนั้นกรมบัญชีกลางจึงได้กำหนดวันจ่ายเงินตามโครงการในรอบการจ่ายเงินซ้ำ ให้แก่ผู้มีสิทธิ์กลุ่มดังกล่าวให้เร็วขึ้น จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ผู้มีสิทธิ ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนหรือติดต่อธนาคารเพื่อแก้ไขบัญชีเงินฝากธนาคารที่มีปัญหาข้างต้น เพื่อให้พร้อมรับเงินโครงการ ในรอบจ่ายเงินซ้ำ และสำหรับคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการหมดอายุ หรือผู้ได้รับเงินเบี้ยคนพิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการ ข้อมูลบัตรประจำตัวคนพิการไม่สมบูรณ์ ขอแนะนำให้ดำเนินการต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการ ทำบัตรประจำตัวคนพิการหรือแก้ไขข้อมูลประจำตัวคนพิการที่ศูนย์บริการคนพิการทั่วประเทศให้ถูกต้องภายในเวลากำหนด อย่างไรก็ดีโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวเน้นย้ำว่ากลุ่มผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ยืนยันตัวตน สำเร็จแล้วภายใน 31 สิงหาคม 2567 ขอให้ตรวจสอบเพิ่มว่าบัตรประจำตัวคนพิการของตนหมดอายุหรือไม่ หรือเป็นผู้มีบัตรประจำตัวคนพิการแบบเก่าในวงเล็บแบบเล่ม ที่ยังไม่ได้ขอขึ้นทะเบียนเพื่อมีบัตรแบบใหม่กับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยหากกลุ่มดังกล่าวนี้ จะโอนเงิน10,000 บาทให้ตามสิทธิของกลุ่มผู้มี สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ โดยจะต้องมี บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชน 13 หลักด้วย ทั้งนี้ หากผู้มีสิทธิ ทำบัตร หรือต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการภายในเวลาที่กำหนด จะสามารถตรวจสอบสิทธิผ่านเว็บไซต์ ได้นะครับ เดี๋ยวจะแนบลิงก์เว็บไซต์สำหรับตรวจไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ ผู้พิการที่ ทำบัตรหรือต่ออายุบัตร คนพิการภายในเวลาที่กำหนดนะครับ ก็คือถ้าใครต่อภายในเดือนนี้นะครับไม่เกินวันที่10 ตุลานะครับ สามารถตรวจผลได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ ผู้พิการนะครับ โดยตรวจได้ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2567 และ หาก ต่อบัตรประจำตัวคนพิการช้ากว่านี้ช้ากว่าวันที่ 10 ตุลาคม สามารถตรวจสอบสิทธิ์เงินหมื่นคนพิการวันที่ 19 พฤศจิกายนเป็นต้นไป และ หากต่ออายุบัตร ช้ากว่าวันที่ 12 พฤศจิกายนแต่ไม่เกิน 3 ธันวาคม สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้วันที่ 17 ธันวาคม 2567 เป็นต้นไปทั้งนี้เมื่อพ้นกำหนดการจ่ายซ้ำ3ครั้งแล้วจะยุติการจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายและถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการ ช่องทางการติดต่อ ตรวจสอบสิทธิ์ และ ผลการโอนเงินตรวจได้ที่เว็บไซต์นะครับจะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนการตรวจผลการโอนเงิน ตรวจวันถัดจาก วันที่มีการโอนนะครับ สอบถามข้อมูลผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านระบบตอบรับอัตโนมัติหมายเลขโทรศัพท์ 021092345 กด 1 กด 5 ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการและวันนักขัตฤกษ์ตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามข้อมูลคนพิการศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วน 1300 กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สอบถามข้อมูลบุคคลล้มละลายหรือถูกพิทักษ์ทรัพย์กรมบังคับคดีโทรหมายเลข 028814999 หรือสายด่วน 1111 ตลอดกด 79 นะครับ มาดูตารางครับ ตารางการจ่ายเงินซ้ำครับครั้งที่ 1 ผู้พิการครับเขาจะโอนวันที่ 21 ตุลาคม 2567 นะครับ โดยถ้าท่านเป็นผู้พิการที่บัตรประจำตัวคนพิการหมดอายุ หรือยังไม่ได้ทำบัตรประจำตัวคนพิการใหม่ บัตรแบบเก่า แต่ยังไม่ได้ทำใหม่นะครับ เขาให้ทำภายในวันที่ 10 ตุลา 2567 อันนี้ถ้าทำภายในวันที่ 10 ตุลาคม 2567 ก็จะได้เงินวันที่ 21 ตุลา 2567 10,000 บาทนะครับ อันนี้คนที่โอนไม่สำเร็จเมื่อวันที่ 25 ตุลานะครับ เสร็จแล้ว ถ้าท่านเป็นผู้มีเป็นคนพิการนะครับ แต่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ถ้าท่าน เป็นคนพิการแต่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยแต่ยังไม่ได้ต่อบัตรคนพิการหรือ มีบัตรคนพิการแบบเก่าแต่ยังไม่ไปทำบัตรประจำตัวคนพิการแบบใหม่แบบรุ่นใหม่นะครับแต่ท่านมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยถ้าท่านไปผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชน13หลักภายในไม่เกินวันที่18ตุลาก็จะสามารถ ได้รับเงินหมื่นวันที่21ตุลาคม2567ด้วยนะครับ ทีนี้หากทำช้ากว่านี้ ก็จะไปรับการโอนหมื่นรอบเก็บตกวันที่21พฤศจิกายน โดยใครที่ จะรับสิทธิ์เงินหมื่นในฐานะคนพิการนะครับ ถ้าท่านใดยังไม่ได้ต่ออายุบัตรคนพิการหรือมีบัตรคนพิการแบบเก่าไม่ไปทำใหม่ หรือใคร ยังไม่มีบัตรคนประจำตัวคนพิการเลยแล้วจะไปทำใหม่แต่ว่าทำหลังวันที่10ตุลา โดยทำไม่เกิน12พฤศจิกา ต่อบัตรคนพิการไม่เกิน12หลัง10ตุลาแต่ไม่เกิน12พฤศจิกายนนะครับหรือมีบัตรคนพิการแบบเก่าแต่ไปทำแบบใหม่หลัง10ตุลา แต่ ไม่ช้ากว่า12พฤศจิกาอันนั้นแทนที่จะได้เงินวันที่21ตุลา 10,000 ก็จะไปได้21พฤศจิกาแทนนะครับ หรือหากท่านใดเป็นผู้มีบัตรคนพิการแบบรุ่นบัตรรุ่นเก่าแต่ยังไม่ไปเปลี่ยนเป็นบัตรรุ่นใหม่ แต่ท่านมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยถ้าไปผูกพร้อมเพย์ภายในไม่เกิน18พฤศจิกาก็จะได้เงิน21พฤศจิกายนนะครับ อันนี้หมายความว่าใครที่ทำไม่ทันในรอบที่จะได้รับโอนเงินเก็บตก21ตุลา67นี่ ไปทำช้ากว่านี้ก็จะได้รับเงิน21พฤศจิกายนนะครับแต่ถ้าช้ากว่านี้ เรื่องต่อบัตรคนพิการ ทำช้ากว่า12พฤศจิกาแต่ไม่เกิน3ธันวา จะได้รับเงินในฐานะผู้พิการ 10,000 บาท 19 ธันวาคมนะครับก็จะได้ช้านะครับ ส่วนผู้พิการรายใดที่ เป็นผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยแต่ไม่ได้ต่อบัตรคนพิการนะครับไม่ได้เอาบัตรคนพิการรุ่นเก่าไปทำบัตรรุ่นใหม่ ไม่ได้ทำเลยภายในวันที่3ธันวาแต่ท่านมีบัตรสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ถ้าผูกพร้อมเพย์ภายในไม่เกินวันที่16ธันวาคม2567จะได้เงินในฐานะผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐโอน19ธันวาคม2567ครับ เพราะนั้นถ้าทำไวก็ได้ไวนะครับ ทำช้าก็ได้ช้าถ้าหากว่าเขามีการโอน3ครั้งแล้วคือโอนเก็บตก21ตุลา67หรือโอนเก็บตกรอบ21พฤศจิกายน67หรือโอนเก็บตกรอบ19ธันวาคม67หากโอนครบ3ครั้งแล้วนะครับโอนรอบเก็บตก ผู้พิการรายใดยังไม่ได้รับเงินหมื่นอยู่ เขารัฐบาลเขาก็จะเลิกโอนให้นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าพ้นกำหนดการโอนรอบเก็บตก3ครั้งแล้วเขาจะยุติการโอนให้แก่กลุ่มเป้าหมายผู้พิการดังกล่าว เพราะว่าเขาให้เวลาแก้ไขตั้งนานแล้วท่านยังไม่ไปแก้ไขถือว่ารัฐบาลถือว่าท่านไม่ประสงค์รับสิทธิ์เงินหมื่นก็จะไม่ได้รับเงินหมื่นเลยนะครับ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังครับ รายละเอียดที่อ่านให้ฟังในนี้มันยาวนะครับรอดูคลิปรอบดึกสรุปอีกครั้งนะครับวันนี้ 4-5 ทุ่มอาจจะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งพูดแบบสั้นๆอันนี้เราอ่านข่าวจากกระทรวงการคลังไปเวลาอ่านไปมันเป็นภาษาราชการมันค่อนข้างยาว นะครับแต่ถ้าเราอธิบายแบบภาษาชาวบ้านแบบสั้นๆภายในเวลา 1-2 นาทีอาจจะเข้าใจกว่านี้ใครดูฟังคลิปนี้ไม่เข้าใจ รอดูอีก 4-5 ทุ่มคืนวันนี้นะครับจะแบบสรุป ส่วนใครอยากจะเข้าใจโดยวิธีไปอ่านเองก็ไปอ่านที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ นะครับ เพจกระทรวงการคลังครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ